สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ครั้งหนึ่งได้เคยให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราแล้ว แต่ว่าวันนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะเรียนเชิญมา เพื่อให้เขาได้มาสัมผัสกับเรื่องราวแห่งความสำเร็จ และที่จะให้ท่านผู้ชมได้เกิดกำลังใจจากเรื่องราวในชีวิตของเขากันนะครับ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ครับ คุณสมดี พานโนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะได้มีโอกาสรู้จักกับคุณสมดีกันไปบ้าง แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยมาฟังหรือเปิดช่องมาแล้วเจอเราพูดคุยกันครั้งนี้ครั้งแรกก็ได้นะครับคุณสมดีมีชื่อเล่นไหมหรือชื่อเขาเรียกสมดีเลย
ครับ เรียกสมดีเลยครับอาจารย์ครับ
ชื่อเป็นมงคลมากเลยนะฮะสมดีคือทุกอย่างในชีวิตเนี่ยน่าจะดีไปหมดแล้วก็ราบรื่นไปหมดเลยทีเดียวนะครับ
บางทีก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับอาจารย์
<laughs> ผมคิดว่าท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดช่องของเรามา แล้วก็จะมาฟังการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยผมทวนอีกสักนิดนึงละกันนะครับว่าเหตุผลสาเหตุหลักๆที่คุณสมดีตัดสินใจพาตัวเองก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเพราะอะไรครับ
อ๋อเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนครั้งแรกนะครับอาจารย์ตอนจะเป็นคุณมณีนำเรื่องราวของธุรกิจ
ครับ คุณมณีนี่คือ
กิฟฟารีนเข้าบ้านภรรยาครับภรรยาฮะ
ภรรยาอ๋อครับ
ซึ่งตอนนั้นผมยังอยู่ต่างประเทศอยู่เลยนะครับ
ครับ
คุณมณีก็บอกว่าตอนนี้รู้จักธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ
นะครับผมก็ถามว่าธุรกิจกิฟฟารีนเขาทำอะไรมั่ง คุณมณีบอกว่าก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ
เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนซึ่งผมตอนนั้นก็มองไอ้ธุรกิจ Giffarine เนี่ยนะครับเหมือนกับขายตรงทั่วๆไป
ครับ
ก็คงมันเป็นเรื่องยากนะครับตอนแรกที่คิดนะแต่พอ
ครับ
ช่วงระยะหนึ่งที่คุณมณีบอกเข้าไปศึกษาเรียนรู้ก่อน
ครับ
วิธีการเขาทำมันชัดเจนมาก
ครับ
จากนั้นผมก็เริ่มพาตัวเองเข้ามาศึกษาเรียนรู้
ครับ
นะครับก็ได้เห็นผู้ประสบผลสำเร็จเนี่ยทำธุรกิจ Giffarine พื้นเพเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับผม
ครับ
แต่เขาทำ Giffarine 2-5 ปีสำเร็จ
ครับ
ผมก็มาคิดว่าผมก็น่าจะสำเร็จมั่งถ้าผมทำ
ครับ เราก็เลยภรรยาเล่าให้ฟังแล้วจริงๆไปต่างประเทศตอนนั้นไปทำอะไรอ่ะ
ครับ ผมไปทำเกษตรเลยล่ะอาจารย์
อยู่ที่ประเทศอะไรฮะ
อิสราเอลครับ
อิสราเอล แล้วก็กลับมาตอนนี้ภรรยา
ครับ ครับ
พา Giffarine เข้าบ้านในใจก็มีความรู้สึกคนอื่นเขาทำได้เราก็น่าจะทำได้
ครับ ครับ
ถามจริงบางคนเขากลัวขายตรงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายบางคนนะเขากลัวบอกว่าธุรกิจความสวยความงามของสวยของงามกับผู้ชายอย่างเราแล้วไปทำเกษตรมาเนี่ยมันจะไปกันได้ยังไงคนมันเคยอยู่กับเกษตรอยู่กับพืชอยู่กับโอ้โหเยอะแยะไปหมดอยู่ดีๆมาพูดเรื่อง ของสวยของงามธุรกิจสุขภาพตอนนั้นคุณสมดีคิดว่าเราเนี่ยมีความเหมาะสมหรือมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
แน่นอนครับอาจารย์เพราะมันเป็นสิ่งแปลกใหม่
แต่ไม่กลัว
จาก แต่ไม่กลัวครับผม
ครับ
เป็นคนประชนภัยนะครับตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเพราะจำได้ว่าถ้าสิ่งไหนถ้าเป็นเงินเนี่ยผมจะทำ
ครับ ครับ
นะฮะ ถ้างานฟรีไม่ค่อยชอบ <laughs> อาจารย์แต่ที่พอเรื่องราวที่คุณมณีเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ครับ
มันก็อยู่ในใจบอก ถ้าคิดจะทำเนี่ยมันต้องทำได้เพราะสิ่งต่างๆที่เราเคยทำมาเนี่ยมันยากกว่านี้
ครับ ครับ
นะลองเปลี่ยนดูมั่งมันจะเป็นไรก็ลองเปลี่ยนดูนะ
อ่า แม่ท่านผู้ชมครับประโยคนี้น่าสนใจนะครับบอกว่าสิ่งที่เราเคยทำมันยากกว่านี้ ลองเปลี่ยนมาดูบ้างมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราเคยทำเรื่องยากกว่านี้ก็ทำมาแล้ว
ครับ
ไอ้เรื่องเหล่านี้เงินก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากความเสียหายก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรทำไมจะไม่ลองดู
ครับ ครับ
ล่ะครับ
ผมคิดเห็นตรงนี้ตรงที่ตอนสมัยนั้นก็พี่สาวเนี่ยเขาเปิดร้านขายของเป็นร้านขายของชำนะฮะ
ครับ
ก็เห็นพี่เขาทำนะครับ แล้วผมก็เห็นว่างานขายเนี่ยมันเป็นงานสร้างรายได้อีกแบบหนึ่งที่ไม่ต้องเหนื่อยนะ
ครับ ครับ
จากที่ตัวเองเนี่ยผันตัวเองจาก ทำงานในกรุงเทพเนี่ยหลายปี
อืม
ไม่ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คิดผมก็บอกว่าถ้าไปต่างประเทศเนี่ยมันต้องสำเร็จมันต้องมีตังค์
ครับ อืม
ก็เลยพาตัวเองไปอยู่สักระยะหนึ่ง
ครับ
พอกลับมามาเจอเรื่องราวกับ Giffarine นะครับมาเจอเรื่องราวกับคุณมณีเอาเรื่องราวของ Giffarine มาเล่าให้ฟัง
อ่า แปลว่าคุณสมดีเนี่ยสอบผ่านในเรื่องของความคิดครั้งแรกมาถึงตัดภาพมาในช่วงของการทำธุรกิจบ้าง บรรยากาศการทำธุรกิจ Giffarine ในช่วงแรกเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับผู้ชายอย่างเรา เจออุปสรรคเจออะไรบ้างไหมแล้วเราก้าวข้ามผ่านมาได้ยังไง
ก็เรื่องอุปสรรคตอนแรกที่ไปนั่งคุยนะฮะ แถบที่ผมทำงานเนี่ยเป็นภาคอีสานนะครับอาจารย์
ครับ
มันก็จะมีการว่าถ้าเราไป present สินค้านะครับเขาจะมองหน้าคน present
ครับ
นะครับผมก็หวั่นเหมือนกันเพราะหน้าตาตอนนั้นมันยังไม่แบบนี้นะอาจารย์
ครับ
เขาก็มองว่าโอ้ดูคนขายดิไม่น่าซื้อเลย
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับที่ไปเจอนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะบ่อยมาก นะแล้วผมก็พอกลับบ้านถึงบ้านตอนเย็นผมก็นึกเหมือนกันว่าจะทำดีไหมมันน่าจะได้ไหมเนี่ย
ครับ
แต่คุณมณีบอกว่า ถ้าสิ่งไหนที่มันยากแล้วเนี่ยมันจะซ่อนความสำเร็จไว้ข้างใน
อื้อฮือคมมาก ได้ภรรยาดีนี่ถือว่าเป็นศรีแก่ตัวจริงๆเลยนะฮะ
ครับ
สิ่งใดที่มันยากแปลว่ามันซ่อนความสำเร็จไว้ข้างใน
ครับ
พอเราจำประโยคนี้ปั๊บเวลาเจอเรื่องยากๆรู้เลยมันมีความสำเร็จซ่อนอยู่
ครับ
อืม แล้วไปต่อ
ผมก็จะไปต่อครับ
ครับ
เพราะถ้า จากที่เราเข้าสัมมนาบอกว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่เราก็ข้ามไปคนอื่นสิน้อง
ครับ
จากที่ผู้ประสบผลสำเร็จนะครับ
ครับ
ที่คุยให้ฟังเรื่องราวที่เขาไปพูดบนเวทีอย่างเงี้ยนะครับพอเราไปนั่งฟังเราก็กลับมาคิดมันก็ใช่นี่
ครับ ครับ
เราไม่ต้องไปหนักใจกับคนที่ไม่ทำเพราะคนไม่ทำมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม ครับ ครับ
ผมก็ไปเดินต่อคุยต่อนะฮะคนที่ไม่ใช่ผมก็ไปคุยกับคนที่ใช่ดีกว่า
ครับ อืม ถ้าเขาไม่สนใจเป็นเรื่องของเขา
ครับ
แต่หน้าที่ของเราคือเราต้องนำเสนอ
ครับ
อย่าไปเอาความคิดของเขามากลายเป็นหน้าที่ของเราเช่น
ใช่ฮะ
ถ้าเขาไม่สนใจงั้นเราไม่ทำแปลว่าเรากำลังเอาเรื่องของเขามาเป็นเรื่องของเรา
แน่นอนครับอาจารย์แน่นอนครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยทุกวันเนี่ยฮะผมเฝ้าดูว่าเศรษฐี
เออ อืม
ตื่นมาก็ต้องทำงาน
ครับ
นะฮะ คนจนตื่นมาก็ต้องทำงาน
ครับ
เพราะนั้นมันหมายความว่าเราต้องอยู่ต้องกินต้องใช้
ครับ
ไม่มีคนไม่กินแต่ถ้าวันนี้เราไปยึดติดก็ว่าถ้าคนนี้ไม่กินเราก็ไม่กินตามเขาเราก็ตาย
อืม <laughs> อันนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมนี่คือการเลือกให้ได้ว่าหน้าที่ของตัวเองเนี่ยคืออะไร
ครับอาจารย์
ไม่ใช่ไปเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของตัวเองแล้วต้องคิดตามเขาคนอื่นไม่ทำเราก็เลยไม่ทำตามเขามันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับทีนี้วิธีคิดเนี่ยแปลว่ามันทำให้เรามองอุปสรรคเล็กลง
ครับ ครับ ครับ
และทำให้เรามีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อในที่สุดพอคิดได้แบบนี้หลายคนบอกโอ๊ยได้แต่คิดหรือเปล่าพอเอาจริงๆถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยขืนทำต่อไปเขาเรียกฝืน
ครับ ครับ
บางคนบอกฝืนทำไม่ได้และคิดแบบนี้เรียกฝืนแต่เอาเข้าจริงเราก็ค่อยๆเขาเรียก ผ่านไปได้ทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะใช่ไหม
ผมว่าการที่เราคิดได้เนี่ยถ้าลงมือทำบวกไปด้วยนะฮะ
ครับ
มันจะต่อ ความคิดของเราเอง
อืม
มันทำให้เราตื่นเต้น
ครับ
ไปด้วยนะฮะแต่คนที่บอกว่าเราคิดได้แต่ไม่ทำ
อืม
จะทำให้ตัวเองท้อ
ครับ
แต่คิดได้แต่ไม่ทำ นะแต่สวนทางกับผมว่าถ้าวันนี้คิด ว่าเป็นไปได้มองเห็นแล้วสัมผัสได้
อืม ครับ
เราน่าจะทำได้เพราะไอ้คนที่ทำได้ไม่แตกต่างจากเราเลย
อืม
นะครับหูตาแขนขาหมูพูดบางทียังไม่เก่งเหมือนเราเลยเขายังทำได้
ครับ ครับ
ผมก็เลยเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งคนที่ประสบผลสำเร็จเท่านั้นที่เป็นตัวตั้งและผมจะทำตาม
อืมนี่คือวิธีการเลือกตัวอย่าง
ครับ
นะว่าคนเนี่ยมีสมมติมี100คนคุณจะมองใคร
ใช่ครับ
คุณจะมองคนที่ประสบความสำเร็จหรือคุณจะมองคนที่ล้มเหลว
ใช่ครับ
คุณจะเดินตามใครเดินตามคนที่สำเร็จหรือเดินตามคนที่ล้มเหลวคุณเลือกได้นี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ใช่อาจารย์นะ
มีคนให้คุณเลือกดูตั้ง100คนคุณเลือกจะไปฝั่งไหน
ใช่ฮะ ครับ
เท่านั้นเองเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการสร้างทีมกันบ้างนะว่าคุณสมดีมีการสร้างทีมยังไงช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
ก่อนธุรกิจจะเกิดเนี่ยตัวสายสัมพันธ์มันต้องมาก่อนนะ
ครับ
ผมเห็น หลายๆอย่างที่ไม่ใช่งานกิฟฟารีนนะฮะมันก็มีแค่กระทบกระทั่งงานนั้นสะดุดแต่วันนี้ถ้าเราทำเป็นยิ่งมันไม่มีเจ้านาย
ครับ
เพราะงานเราไม่มีเจ้านายไม่ได้ตายตัวว่าน้องต้องไปทำไม่ได้นะไม่ได้ฮะ
ครับ
อย่างน้อยๆก็บอกว่าวันนี้ความสวยงาม
ครับ
นะฮะและสายสัมพันธ์เนี่ยมันจะแน่นแฟ้นก็อยู่ที่ว่าวันนี้เราจะคุยเราจะให้งานเราจะลงไปหาเขาเนี่ยนะครับ ได้ความจริงใจขนาดไหนผมจะไม่ใช้โทรศัพท์
อืม ครับ